อิชิอิกุนซือของทีมเองเพิ่งจะประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คนไปนะครับชุดจะไปลุยศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่เวียดนามครับหลายๆคนเองเคยถูกเสนอชื่อมาแต่สุดท้ายก็หลุดไปหมดแต่ว่าครั้งนี้ครับพวกเขาทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยเขามีโอกาสจะเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วครับแต่ว่ามันเป็นการผลัดใบที่ผ่านระบบระเบียบความคิดมาเป็นอย่างดีนะครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้นครับเดี๋ยวคลิปนี้จะวิเคราะห์ให้ฟังครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Sport Insider นะครับทางช่อง YouTube ไทยรัฐสปอร์ตนะครับวันนี้อยู่กับผมปั๊บทันทัศน์ครับก็คงต้องมาพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่ล่าสุดอิชิอิกุนซือของทีมเองเพิ่งจะประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คนไปนะครับชุดจะไปลุยศึกอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ที่เวียดนามครับเจ็ดกันยายนเราเจอกับทีมชาติรัสเซียนะครับแล้วก็สิบกันยายนเราเจอกับทีมชาติเวียดนามทั้งสองเกมแข่งขันเวลาสองทุ่มไทยรัฐทีวีช่องสามสองถ่ายทอดสดนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ทีมชาติไทยของเราไม่มีนักเตะคนใดคนหนึ่งเนี่ยลงเหลืออยู่เลยนะครับจากยุคของโคซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแต่ว่ามันเป็นการผลัดใบที่ผ่านระบบระเบียบความคิดมาเป็นอย่างดีนะครับทำไมผมถึงคิดแบบนั้นครับเดี๋ยวคลิปนี้จะวิเคราะห์ให้ฟังครับกระแสแฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยหลายๆคนเองก็อยากเห็นนักเตะหน้าใหม่ติดทีมเข้ามานะครับโดยเฉพาะบรรดานักเตะที่ฟอร์มดีในไทยลีกนะครับหลายครั้งที่ผ่านมาอาจจะถูกมองข้ามไปครับอย่างเช่นโจทานเข็มดีนะครับแนวรับจากราชบุรีที่ฟอร์มดีตั้งแต่ซีซั่นก่อนนะครับเล่นในหลังสามที่เป็นระบบของตัวข้างนะครับไม่ใช่ตัวกลางทำให้อิชิเองก็ยังมองว่าไม่ตอบโจทย์กับแท็กติกนะครับรวมไปถึงทรงวุฒิใคร่ควรครับคนนี้ก็ฟอร์มดีกับเมืองทองตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับอีกหนึ่งคนคือพาทริกกูสตาฟสันนะครับกองหน้าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับที่เคยโชว์ฟอร์มดีมากๆในยุคของโค้ชโย่งนะครับมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความแตกต่างกับกองหน้าไทยรายอื่นนะครับหลายๆคนเองเคยถูกเสนอชื่อมาแต่สุดท้ายก็หลุดไปหมดแต่ว่าครั้งนี้ครับพวกเขาทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยเขามีโอกาสจะเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วครับแล้วทำไมผมถึงคิดว่ามันคือการผลัดใบที่ผ่านความคิดมาเป็นอย่างดีนะครับก็แน่นอนนะครับข้อหนึ่งนะครับนักเตะที่มีอยู่เนี่ยผสมผสานกันมีนักเตะช่วงพีคของการค้าแข้งและอายุไม่เยอะมีประสบการณ์คอยประคองนักเตะที่ยังไม่เคยเล่นให้กับทีมชาติไทยมาเลยครับชุดนี้ก็จะมีแปดนักเตะนะครับที่ไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ติดทีมมานะครับไล่เรียงจากกรกฎพิพัฒน์นัดดานายทวารจากระยองไม่เคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยเช่นเดียวกับวาริชชูทองแนวรับจากบีจีปทุมนะครับโจทานเข็มดีจากราชบุรีคนนี้เคยถูกเรียกติดทีมมาแล้วแต่ว่าได้มีการถอนตัวกลางคันไปสมัยยุคของมาโน่นะครับอาเซียนคัพที่แข่งขันในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ทรงวุฒิใคร่ควรนะครับจากเมืองทองไม่เคยถูกเรียกตัวมาติดทีมเลยอนันต์ยศสังวานแล้วก็อัครพงษ์ผู้วิเศษสองคนจากลำพูนเคยถูกเรียกติดทีมมาแล้วนะครับในแคมป์ที่ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นเลยวิลเลียมเวเดเชอร์กองกลางจากอุทัยธานี เอฟ ซี คนนี้ก็ไม่เคยถูกเรียกติดทีมมาเลยนะครับเช่นเดียวกับพาทริกกูสตาฟสันกองหน้าจากนาราขับใน เจ ทรี ก็ไม่เคยถูกเรียกมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เช่นเดียวกันครับมันก็นับเป็นประมาณสักหนึ่งในสามนะครับก็คือแปดจากยี่สิบสามคนเนี่ยคือนับเป็นหนึ่งในสามของเตะที่ไม่เคยลงเล่นแล้วก็ไม่เคยถูกเรียกมาติดทีมกันนะครับแต่มันถูกประคองครับโดยรุ่นพี่แล้วก็คนที่มีประสบการณ์กับทีมชาติเหล่านี้ครับอย่างประตูนะครับก็คงอาจจะไม่ใช้กรกฎเป็นตัวจริงหรอกครับแต่ว่าให้มาซึมซับกับแคมป์ทีมชาติไทยเพราะเขาเองก็ฟอร์มดีนะครับมือหนึ่งก็คงต้องเป็นทางปฏิวัติคำไหมครับที่ยืนพื้นอยู่แล้วแล้วก็คอยสอนน้องอย่างกรกฎเช่นเดียวกับทางสรานนท์นะครับประสบการณ์มากมายกับการติดทีมชาติด้วยการเป็นมือสองมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็การเล่นกับ บี จี ปทุมเองกับทีมใหญ่เขาก็ช่วยที่จะสอนน้องได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเพื่อให้กรกฎเองก็ค่อยๆซึมซับแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ ส่วนตำแหน่งกองหลังเนี่ยบอกเลยครับก็ยังมีเอเลสดอลลอที่อายุมากสุดของทีมชุดนี้นะครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีมีลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสันนะครับที่คอยช่วยประคองพวกบรรดาตัวใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างเช่นทางทรงวุฒิใคร่ควรนะครับวาริชชูทองสองคนนี้เองก็จะได้มีการเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่เล่นในต่างประเทศเหมือนกันกองกลางเนี่ยก็ยังจะมีบรรดานักเตะที่อยู่ในช่วงพีคของการแข่งเล่นในต่างแดนทั้งสุภโชคสารชาตินะครับเอกฤทธิ์ปัญญาที่พร้อมจะ support บรรดาเพื่อนๆในทีมหรือว่านักเตะที่เพิ่งจะติดทีมมาไม่กี่ครั้งแล้วก็ไม่เคยลงเล่นอย่างอัครพงษ์ผู้พิเศษหรือว่าอนันต์ยอดสังวานด้วยเหมือนกันอย่างกองหน้าเนี่ยก็ยังมีทั้งสุพนัทเหมือนตานะครับจากลูเวนในเบลเยียมแล้วก็สุภชัยใจเด็ดดาวซันโวไทยลีกสองสมัยซ้อนกับบุรีรัมย์นะก็คอยที่จะช่วยประคองทั้งธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับยอด super sub ของการท่าเรือรวมไปถึงพาทริกกูสตาฟสันก็สามารถช่วยประคองได้ครับผมบอกเลยนะครับว่าการเปลี่ยนถ่ายนักเตะในชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับตอนยุคที่มาโนโพกิ้งคุมทีมนะครับแล้วเกิดเหตุสุดวิสัยการผลัดใบนักเตะในชุดนี้นะครับมันไม่เหมือนกับตอนที่เราไปเยือนจอร์เจียเอสโตเนียนะครับที่เราแพ้จอร์เจียไป แปดศูนย์ แล้วก็กลับมาแก้ตัวเสมอเอสโตเนีย หนึ่งหนึ่ง นะครับตอนนั้นเนี่ยมันแค่เหมือนพยายามเอานักเตะเนี่ยไปเตะให้มันตามโปรแกรมที่วางเอาไว้นะครับจนกลายเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักหน่วงเลยเพราะว่าตอนนั้นนะครับมันไม่ได้มีใครสามารถช่วยประคองใครได้ครับทำให้รูปเกมของเราเองก็ดูจะผิดไปจากที่เราคาดหวังเอาไว้เยอะมากๆครับข้อสองนะครับนักเตะรุ่นเก่าในทีมชาติไทยตอนนี้ก็มองเหมือนอิชิอินะครับว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่ควรจะเปลี่ยนผ่านเตะจากรุ่นพวกเขานะครับสามสิบกว่ามาสู่เตะเลือดใหม่อายุยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบกลางๆครับแนวทางนี้นะครับมันก็ดูจะสอดคล้องกับเจแปนเวย์อย่างแท้จริงนะครับตามที่ทีมชาติไทยก็ เตรียมจะได้ทางนิจิกยะนะครับมาคุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็จะทำทีมให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับอิชิอินะครับในทีมชุดใหญ่เพราะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าในรายการอุ่นเครื่องนะครับที่ไม่ใช่พวกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยพวกเขาก็เรียกนักเตะมาติดทีมที่อาจจะไม่ใช่ชุดใหญ่แบบ full steam ทั้งหมดนะครับอย่างเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับที่เคยเล่นกับทั้งซัปโปโรแล้วก็ฟอนตาเล่มาแล้วนะครับเขาเองประสบความสำเร็จมากมายกับการแข่งขันในเจลีกนะครับเขาบอกเหมือนกันนะครับในงาน Media Day กับทางทีมข่าวไทยรัฐของเรานะครับบอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่จะมีการผลัดเปลี่ยนนักเตะนะครับหมุนเวียนกันนะครับให้นักเตะเลือดใหม่ขึ้นมาเล่นนะครับในบางรายการอย่างเช่นอาเซียนคัพนะครับก็บอกว่าจะใช้แต่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจนถึงอายุ สี่สิบ มันก็คงไม่ใช่นะครับในรายการแบบนี้หรือจะใช้ตัวของพี่เจเองนะครับในรายการบางรายการที่อาจไม่สำคัญมากเนี่ยจนถึงอายุ สามสิบห้า เนี่ยมันก็คงไม่ใช่นะครับมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องให้นักเตะคนอื่นนะครับมีเวทีในการลองฝีเท้าเพื่อต่อยอดสู่รายการสำคัญสำคัญต่อไปในอนาคตครับข้อสามนะครับทีมชาติไทยลองทีมได้ถูกเวลามากๆนะครับหลังจากที่เราเองตกรอบคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบสองนะครับโซนเอเชียไปทำให้รายการสำคัญสำคัญจากนี้เนี่ยก็เหลือสองรายการนะครับที่เป็นรายการใหญ่ก็คือเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ ในรอบสุดท้ายนะครับเราต้องสร้างทีมใหม่นะครับในระยะเวลาหลังจากนี้ สองถึงสาม ปีเพื่อไปแข่งขันในรายการนั้นในรอบสุดท้ายให้ได้ครับนักเตะแกนหลักในชุดตอนนี้นะครับที่ยังเล่นได้ไปจนถึงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยหรืออีกสามปีข้างหน้าแน่ๆเนี่ยก็จะมีทั้งสุพัฒน์เหมือนตานะครับที่ตอนนั้นจะมีอายุ ยี่สิบห้า ปีชนรงค์พรหมศรีแก้วตอนนั้นจะมีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเอกฤทธิ์ปัญญานะครับจะมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับนิโคลัสมิเกลสันแล้วก็สุภชัยใจเด็ดเนี่ยตอนนั้นจะมีอายุ ยี่สิบแปด ปีสุภโชคสารชาติจะมีอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเมื่อมาประกอบกับนักเตะที่เป็นตัวเลือกสอดแทรกขึ้นมาในตอนนี้นะครับทั้งอนันต์ยอดสังวานเองธีรศักดิ์เผยพิมายกรกฎพิพัฒน์นัดดาโจทันเข็มดีทรงวุฒิใคร่ควรนะครับถ้าทีมชุดนี้เล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้มีการผสมผสานเตะหน้าใหม่เพิ่มเข้ามาอีกในระหว่างช่วงสัก สองถึงสาม ปีนี้นะครับมันคงจะเป็นส่วนผสมที่ทำได้อย่างลงตัวแน่นอนเหมือนในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับจากทีมชุดนี้นะครับเราคงจะได้เห็นมิติในการเล่นที่แปลกใหม่ไปเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้มีกองหน้าที่เก็บบอลได้ดีมากเหมือนธีรศิลป์แดงดานะครับจอมทัพที่อาจจะไม่ได้มีการสร้างสรรค์เกมที่หวือหวาเหมือนชนาธิปนะครับหรือแบ็กซ้ายที่คอยออกบอลจากหลังซูน่าด้วยบอลที่แม่นยำเหมือนธีราทรบุญมาทันนะครับแต่เราคงจะได้เห็นวิธีการเอาตัวรอดแล้วก็สไตล์การเล่นที่มีความแตกต่างกันไปนะครับรวมไปถึงการเอาตัวรอดในยามคับขันที่ไม่เหมือนเดิมซึ่งแฟนบอลเองก็ต้องรับให้ได้เหมือนกันครับ เหมือนตอนยุคของโค้ชซิโก้นะครับที่กล้าผลัดใบมาใช้นักเตะหน้าใหม่ยกแผงนะครับและชุดดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการผสมผสานตัวเก่าบางรายจนมาคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบหก ได้นะครับรวมไปถึงการเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกคัดบอลโลก สองพันสิบแปด ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทั้งหมดที่พูดมานะครับแฟนบอลก็ต้องกล้าให้โอกาสนักเตะนะครับก็อาจจะไม่ได้มีลูกเก่านะครับแต่ว่าอาจจะมีลูกบู๊ passion ที่เต็มเปี่ยมนะครับการแย่งกันในทีมเพื่อจะเป็นตัวจริงนะครับเราอาจจะเห็นการเล่นแบบใส่สุด เก้าสิบ นาทีวิ่งไล่แบบไม่มีแรงหมดอันนี้คือสิ่งที่เราอาจจะเห็นเพิ่มขึ้นมาในทีมชุดนี้ก็ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองไปพร้อมกันนะครับเจ็ดกันยายนเวลาสองทุ่มไทยพบรัสเซียแล้วก็สิบกันยายนไทยพบเวียดนามเวลาสองทุ่มเช่นเดียวกันนะครับวันนี้รายการ Sport Insider นะครับแล้วก็ผมปั๊บทันทัศน์ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ